บ่วงกุมารี เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆริมชายป่าทางภาคเหนือหมู่บ้านที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไฟฟ้าใช้และคนภายนอกแทบไม่มีใครรู้จัก บ้านห้วยคำหลวง หมู่บ้านที่เชื่อว่ามีเทพารักษ์ผู้คุ้มครองตระกูลมาเป็นร้อยปี แต่สิ่งที่คนในหมู่บ้านไม่รู้หรือไม่กล้าพูดก็คือเทพนั้นไม่ได้ปกป้องแต่ผูกพัน ในทุกๆ ยี่สิบ ปีจะมีพิธีกรรมโบราณชื่อว่า พิธีบ่วงกุมารี เป็นพิธีที่ต้องถวายเด็กหญิงบริสุทธิ์แด่เจ้าแห่งหุบเขา ว่ากันว่าเทพเจ้าผู้นี้คือผู้รักษาสัญญาที่บรรพบุรุษหมู่บ้านทำไว้ เพื่อแลกกับความอุดมสมบูรณ์ฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวปลาอาหารไม่เคยขาดแคลน เงื่อนไขมีเพียงข้อเดียว ต้องมีเด็กหญิงบริสุทธิ์หนึ่งคนมอบให้ทุก ยี่สิบ ปี พิมพ์หญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีเป็นลูกหลานคนสุดท้ายของตระกูลขุนคำหลวงตระกูลเก่าแก่ของหมู่บ้าน เธอเรียนจบจากกรุงเทพและตัดสินใจกลับบ้านเกิดในปีที่หมู่บ้านเงียบแปลกผิดปกติ ผู้เฒ่าในหมู่บ้านมักหลบหน้าพิมพ์ พวกเด็กๆก็ไม่กล้าเข้าใกล้ แม้แต่ยายของเธอก็ไม่ยอมพูดกับเธอตรงๆจนกระทั่งวันหนึ่ง ยายเรียกพิมพ์เข้าไปในห้องนอน เธอยื่นกล่องไม้โบราณให้หลานสาวพร้อมพูดว่า ของทุกอย่างในนี้เป็นของเจ้า พิมพ์ ถึงเวลาแล้วที่ตระกูลเราต้องชดใช้อีกครั้ง พิมพ์เปิดกล่องพบผ้าซิ่นสีครามเข้มปักลายพญานาค มีเครื่องเงินเก่าๆเส้นด้ายแดงและกระดูกเล็กๆที่ถูกขัดจนเงา พร้อมแผ่นกระดาษจารึกคำบรรยายพิธีกรรมบางอย่าง คืนจันดับ เสียงกลองมโหระทึกดังจากกลางลานหินในป่า ชายชราแต่งกายด้วยผ้าแพรดำนำผู้คนจุดคบไฟรอบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าเชื่อมต่อกับโลกอื่น พิมพ์ถูกพามาที่นั่นท่ามกลางสายตานับร้อย เธอถูกแต่งกายด้วยผ้าซิ่นครามเครื่องเงินและสายด้ายแดงที่พันตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ผู้เฒ่าประกาศว่า นี่คือลูกหลานขุนคำหลวงเลือดแท้ผู้สืบสายคำสัญญา ทันใดนั้นเสียงลมวูบแรงพื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงกระซิบโบราณลอยมาจากบ่อ คืนข้าคืนร่างเดิมบ่วงแห่งคำสัญญา หากผิดสัญญาข้าจะเอาทั้งหมดไป ชายแก่ใช้เข็มกระดูกเจาะเลือดพิมพ์จากปลายนิ้วหยดลงบ่อน้ำ เลือดหยดนั้นหายไปทันทีราวกับถูกดูดกลืน จากนี้พิธีกรรมเริ่มขึ้น ผู้เฒ่าไร่คาถาโบราณ ร่างพิมพ์เริ่มสั่นรู้สึกราวกับมีบางสิ่งเลื้อยเข้าร่างเธอหายใจไม่ออก ดวงตาพล่ามัวเสียงรอบตัวกลายเป็นเสียงหวีดแหลมของเด็กน้อยนับสิบคน เธอมองไปที่น้ำในบ่อและเห็นใบหน้าของเด็กหญิงมากมายลอยขึ้นมาช้าๆ บางคนร้องไห้บางคนกรีดร้องบางคนจ้องเธอด้วยดวงตาโกรธแค้น พวกข้าถูกสังเวยเจ้าก็เช่นกัน ร่างของพิมพ์จู่ๆก็ลอยขึ้นช้าๆเหนือบ่อ ด้ายแดงที่พันตัวเรืองแสงเลือดจากร่างเธอไหลซึมออกจากรูขุมขน ก่อนที่จู่ๆร่างจะตกลงบ่ออย่างแรงน้ำกระเซ็นแดงฉาน แล้วเงียบ รุ่งเช้า ลานพิธีเงียบสงบไม่มีร่องรอยใดๆของพิมพ์ เหลือเพียงผ้าซิ่นเปื้อนเลือดที่พาดอยู่บนหิน และเงาสะท้อนของเด็กหญิงคนหนึ่งในบ่อน้ำกำลังยิ้มให้ ทุก ยี่สิบ ปีหมู่บ้านจะรอด แต่แลกกับหนึ่งชีวิตหนึ่งวิญญาณที่ต้องผูกพันกับบ่วงคำสัญญา และว่ากันว่า หากใครลืมพิธีกรรมหรือพยายามหนี พวกเขาจะได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กๆดังมาตามลม และวิญญาณของกุมารีจะมาตามหาคนต่อไป